อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งหกสี่กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ขาอ้าวยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะพี่ขาที่ส่งมาให้แม่บ้านนะพี่นะกราบขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพี่นี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่พี่โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะวันนี้แม่บ้านก็มีพระให้พี่รับชมกันนะคะพี่คะรายการแรกนะพี่นะเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะพี่จ๋านี่นะพี่เป็นเนื้อสีนมข้นเข้มๆหน่อยนะคะพี่คะโดนแสงไฟสีขาวสีออกสีขาวๆเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่จ๋านี่เป็นรายการแรกของวันนี้เลยนะพี่จ๋ารายการแรกเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์นี้เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่พี่ขานี่จะพลิกไม่ทันหันไวยังไงติดต่อกันมานะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าเนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญนะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะพี่นะเลี่ยมเก่าไว้นะจ๊ะพี่จ๋าเหรียญเก่าๆเลี่ยมเปิดหน้านะคะพี่ขานี่นะพี่นะเป็นลักษณะเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะจ๊ะพี่พี่นี่ค่ะอ่าด้านขอบนะคะพี่พี่อ่าขอบมองไม่ค่อยเห็นนะพี่จ๋าเพราะว่าเลี่ยมไว้เนาะพี่เนาะด้านหลังนี่เป็นเลี่ยมพลาสติกปิดนะคะพี่ขานี่นะคะไม่ชัดเจนนะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะยังไงติดต่อกันเข้ามาเนาะพี่เนาะดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้านี่เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักเลี่ยมเก่าๆเลยนะพี่นะอ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จนะคะพี่ขาสมเด็จเก่าองค์ที่หนึ่งนะพี่อ่าเรามาชมสมเด็จองค์นี้กันนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดูเนื้อนะพี่นะเนื้อนี่เก่าๆแบบหนึบหนึบหนืดหนืดแบบนี้เลยปะนี่นะพี่จ๋าสวยๆเลยนะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่หนึ่งนะคะพี่นี่ค่ะอ่านี่เป็นด้านขอบนะพี่จ๋าขอบเป็นแบบนี้เลยอ่านี่นะคะด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่นี่นะคะเก่าๆเลยนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่หนึ่งนะคะอ่าประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่สองนะพี่นะ อ่าพี่ชมกันนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆกันแบบนี้เลยพี่ดูเนื้อนะพี่นะเนื้อความเก่านี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะพี่จ๋าเก่ามากๆเลยค่ะพี่นี่นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่สองนะคะพี่ขานี่จากเก่าๆกันแบบนี้นะพี่นะ อ้าวเป็นสมเด็จเก่าองค์ที่สองนะคะพี่ๆนี่เป็นด้านหลังขององค์สมเด็จนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นด้านหลังของสมเด็จเก่าองค์ที่สองเนาะพี่เนาะอ่าประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ สวยๆพี่จ๋ารายการถัดมานะคะพี่เป็นโสธรกรมตำรวจนะพี่นะ อ่านี่นะคะ เป็นโสธรกรมตำรวจนะคะพี่ขาอ่าเก่าๆกันสวยๆนะพี่จ๋าสวยๆเลยนะคะพี่พี่เป็นลักษณะโสธรกรมตำรวจนะคะพี่ขาอ่าชมความสวยไปพร้อมๆกันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นโสธรกรมตำรวจนะพี่นะ อ่านี่นะจ๊ะพี่ สวยๆเลยจ้ะรายการนี้เป็นโสธรกรมตำรวจนะคะพี่ขา นี่เป็นด้านใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้านี่ค่ะ อ่าประมาณนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะ อ่าสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พี่ลักษณะเหรียญพระอาจารย์ฟั่นตัวหนังสือยังชัดเจนนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดเนาะพี่เนาะพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรแบบนี้นะคะนี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาอ่าด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังนะพี่นะนี่นะคะพี่มีพศบอกนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะพี่นะอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่นี่เป็นด้านหลังของเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะคะอ่าพี่ๆที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันมานะพี่นะรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรอ่าเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะพี่จ๋าหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรเก่าๆกันเลยเนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านข้างนะพี่จ๋าด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะพี่พี่ อ่านี่นะจ้าด้านหลังนะพี่นะอ่าขอบเป็นแบบนี้นะพี่นะสองข้างนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเนาะพี่เนาะนี่จะอ่า ประมาณนี้นะคะรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่นี่จ้ะ นี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขาเก่าๆกันนะพี่นะพี่ๆที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่แล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยจ้า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า นี่นะคะพี่เป็นด้านหลังเหรียญหลวงปู่ไข่เป็นเอ่อยันกลมๆเอ้ยเป็นดวงกลมๆนะพี่จ๋ากลมๆแบบนี้นะคะพี่เหรียญนี้พี่ดูลักษณะด้านหลังนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่ไข่เนาะพี่เนาะเก่าๆกันเลยจ้านี่นะคะ รายการถัดมาเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะพี่นะ อ่านี่นะพี่จ๋าสวยๆชัดๆนะพี่นะ รายการนี้เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะพี่จ๋าสวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่เป็นด้านขอบนะจ๊ะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวนะพี่นะ กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ขายังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่พี่อ่าติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะรายการนี้เป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะคะสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะอ่าพี่ชมลีลาองค์นี้นะพี่เก่าๆมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมาโชว์ร่องรอยความเก่านะคะพี่ขาเน้นย้ำว่าเก่าพี่ดูแร่ดอกมะขามนะพี่ขามีเยอะเลยนะคะพี่ขาคือเก่ามากๆเลยนะพี่องค์นี้นะคะ มีแร่ดอกมะขามเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋านี่นะคะพี่มีหน้าหลังแร่ดอกมะขามขึ้นเต็มเลยพี่จ๋าบ่งบอกว่านี่คือเก่ามากๆเลยนะคะพี่ขา นี่คือลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามีความเก่ากันผุดขึ้นมาโชว์แบบเต็มหน้าหลังเลยนะคะพี่พี่รายการนี้เป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ขารายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่พี่เป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะพี่นะอ่านี่นะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่านี่เป็นด้านขอบด้านบนมีเป็นรูห่วงห้อยนะพี่จ๋า นี่นะคะอ้าวนี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่ นี่จ้ะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่พี่รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะคะพี่ขานี่จ้ะอ่าสวยๆเลยนะพี่จ๋าอ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะเหรียญนี้สภาพดูสวยสมบูรณ์นะจ๊ะพี่จ๋ามีตอกโค้ดตรงนี้นะพี่นะนี่เป็นลักษณะตอกโค้ดนะจ๊ะพี่จ๋านี่ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะพี่เหรียญนี้เป็นสีทองนะคะพี่ขาทองเหลืองอร่ามสวยๆเลยนะพี่นะสภาพเหรียญนี่ดูสมบูรณ์มากเลยจ้ะพี่จ๋าอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะรับไปพร้อมใช้ได้เลยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่านี่นะจ๊ะพี่เป็นลักษณะเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะนี่นะคะอ้าว รายการถัดมาเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขาเป็นหล่อโบราณนะคะพี่ขา รูปหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะเนื้อทองผสมพี่ดูความเก่ากันนะคะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นเนื้อทองผสมดูเอ่ออันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะจ๊ะพี่จ๋า ท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะเป็นเนื้อเก่าๆนี่เลยนะจ๊ะพี่เป็นลักษณะรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะพี่พี่อ่านี่นะคะ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่จ๋าพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะพี่จ๋า เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมหล่อโบราณนะจ๊ะพี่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 ชมกันนะคะพี่องค์นี้คือหล่อโบราณอย่างเก่าเลยนะจ๊ะพี่จ๋าคือเก่ามากๆเลยเนาะพี่เนาะพี่ดูเนื้อนะคะพี่เนื้อออกสีดำๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาออกสีแบบทองทองดำๆนะแม่พี่นี่นะคะพี่จ๋าลักษณะพระปิดตาเนื้อทองผสมนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะอ่า อ่านี่เป็นใต้ฐานนะพี่จ๋าสนใจติดต่อกันมาได้นะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะนี่จ้ะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงนะพี่จ๋า ชมนะพี่นะนี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเหรียญเก่าๆพี่ดูคราบความเก่ามาเต็มร่องรอยนะคะพี่ขา รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงเนาะพี่เนาะใบหน้าใบตาตัวหนังสือหลวงปู่ชัดเจนนะคะพี่ขายังชัดเจนอยู่นะพี่นะนี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขาอ่าเดี๋ยวบ้านให้ดูยันด้านหลังนะพี่ นี่เป็นยันด้านหลังนะพี่จ๋ายันอ่านี่นะคะพี่หลวงปู่ดูวัดสแกพี่ดูยันดวงด้านหลังแบบชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงปู่ดูหลังยันดวงเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะคะพี่ขา พระปิดตาคุกลักนะพี่จ๋า นี่นะพี่พี่เป็นคุกลักเก่าๆย่นๆนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะพระปิดตานะพี่จ๋านี่นะพี่ดูลักย่นๆเก่าๆล่อนๆนะพี่นะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาคุกลักเก่าๆนะพี่นะพี่ชมความเก่านะจ๊ะพี่จ๋าย่นๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาคุกลักเก่าๆย่นๆนะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะอ้าวรายการนี้เป็นเอ่อ พระมเหสวนนะคะพี่ขาเป็นมเหสวนหลวงพ่อโบยนะพี่นะนี่นะจ๊ะพี่ๆเป็นลักษณะมเหสวนหลวงพ่อโบยนะคะนี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่เป็นมเหสวนหลวงพ่อโบยนะคะพี่ อ่านี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขาขอบเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะพี่ขาด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอ่านี่นะคะ มีรอยจุดสีเขียวๆคือรอยน่าจะเป็นร่องรอยความเก่าเนาะพี่เนาะรายการนี้เป็นมเหสวนหลวงพ่อโบยนะพี่นะอ่าสวยๆเก่าๆกันแบบนี้นะจ๊ะนี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายนะจ๊ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้เป็นล็อกเก็ตที่อยู่ในเลี่ยมอีกทีนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาสภาพดูสวยสมบูรณ์มากเลยนะพี่นะ รายการนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายนะคะพี่ขานี่นะคะ อ่านี่จ้ะนี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นล็อกเก็ตที่มีเขาเรียกอะไรอะพี่ แหนบไหมพี่นะมีแหนบติดข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ขา ปลอดภัยโชคดีร่ำรวยนะคะพี่พี่อ่า สวยๆเลยนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเอ่อ ล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพยังดูสวยสมบูรณ์มากๆเลยค่ะพี่ รายการถัดมาเป็นเหรียญอุเทนนะคะพี่ขาหลวงปู่ทิมปลุกเสกปีหนึ่งแปดนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่พี่เป็นลักษณะเหรียญอุเทนนะคะพี่จ๋ามีชื่อ อุเทนตรงนี้นะพี่นะรายการนี้เป็นเหรียญอุเทนหลวงปู่ทิมปลุกเสกปีหนึ่งแปดนะจ๊ะพี่พี่นี่นะคะอ่านี่เป็นด้านขอบนะพี่จ๋าขอบเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะอ่ารบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะพี่โทรกันมาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะรายการนี้เป็นเหรียญอุเทนนะคะพี่ขาหลวงปู่ดูเอ่อ หลวงปู่ทิมปลุกเสกแต่พี่จ๋าปีหนึ่งแปดนะคะพี่ขาพูดผิดกราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ รายการถัดมาเป็นซุ้มกอเก่านะพี่จ๋านี่นะพี่นะ เก่าๆโชว์แร่อีกแล้วนะคะพี่ขามีสององค์นะพี่จ๋าโชว์แร่ออกมาทั้งสององค์เลยนะคะพี่ขาแร่ดอกมะขามความเก่าผุดขึ้นมานะพี่นะ รายการนี้เป็นซุ้มกอเก่าองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขาด้านขอบเป็นแบบนี้นะพี่นะเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นซุ้มกอเก่าโชว์แร่ดอกมะขามมีหน้าหลังเลยนะจ๊ะพี่พี่ชมนะคะพี่ขา นี่นะคะ เป็นลักษณะซุ้มกอเก่ามีแร่ดอกมะขามโรยนะจ๊ะพี่จ๋ามีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมานะพี่นะผุดขึ้นมาโชว์ร่องรอยความเก่านะพี่จ๋าอ่าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่เป็นซุ้มกออีกองค์นะพี่จ๋ามีแร่เหมือนกันนะพี่จ๋านี่นะพี่จ๋าคือเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอ่านี่นะพี่จ๋าเก่าโชว์แร่ดอกมะขามขึ้นแบบทั่วองค์เลยนะคะทั่วองค์ซุ้มกอเลยนะคะพี่ขานี่นะคะคือมีแร่ทั่วเลยนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นซุ้มกอเก่าองค์ที่สองนะพี่นะอ่าเก่าจริงๆจ้ะพี่จ๋านี่นะพี่นะมีหน้าหลังเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นซุ้มกอเก่าองค์ที่สองมีแร่ดอกมะขามผุดขึ้นมานะจ๊ะพี่จ๋าโชว์ความเก่าเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะซุ้มกอเก่าองค์ที่สองเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะพี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองเนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าอ่านี่นะพี่นะอ่าเดี๋ยวบ้านให้ชมนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเนื้อเงินนะคะพี่นี่นะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มเนาะพี่เนาะนี่ค่ะพี่พี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่ขาเนื้อเงินนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเนื้อเงินนะคะอ่าสองห้าสามแปดแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะสวยๆจีวรคมชัดนะพี่นะตัวหนังสือคมชัดแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเนื้อเงินนะคะพี่ขาด้านใต้ฐานมีเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอ่านี่นะจ๊ะรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเนื้อเงินนะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าอุดกิ่งนะคะพี่ๆกิ่งดังนะคะพี่จ๋านี่นะคะอ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะอยู่ในเลี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ชมนะพี่จ๋าชมเนื้อชมตะกรุดนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะตะกรุดเก้าดอกนะพี่นะอ่าเนี่ยค่ะพี่จ๋าเป็นลักษณะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะตะกรุดเก้าดอกนะจ๊ะพี่พี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่จ๋าเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะอ่าอยู่ในเลี่ยมนะพี่จ๋าไม่ค่อยชัดเจนยังไงกราบขอโทษขออภัยนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะตะกรุดเก้าดอกนะคะพี่คะเป็นตะกรุดเก้าดอกนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยๆเก่าๆกันเนาะพี่เนาะนี่นะจ๊ะรูปภาพไม่ชัดเจนนะพี่กราบขอโทษขออภัยติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ รายการนี้เอ่อเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานนะพี่นะเป็นเหรียญหล่อเล็กๆพิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กๆนะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะพี่จ๋าเล็กๆแบบนี้นะพี่นะด้านหลังมีเป็นจานนะพี่นะ นี่เป็นด้านข้างด้านขอบนะคะพี่ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าด้านหลังนะพี่หลังเป็นจานรอยจานแบบนี้นะคะพี่ขา เหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานนะพี่จ๋าองค์นี้นะคะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขหลังจานนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการถัดมานะพี่ๆเป็นเอ่อเหรียญ มหามงกุฎหลังช้างนะพี่จ๋า นี่นะพี่เป็นเหรียญมหามงกุฎหลังช้างนะพี่จ๋านี่จ้าพี่จ๋าชัดๆแบบนี้เลยนะพี่นะโอ้สวยมากๆเลยพี่จ๋า รายการนี้เป็นเหรียญมหามงกุฎนะคะพี่ขาอ่าหลังช้างนะคะพี่ขานี่เป็นด้านขอบขอบสตังเลยนะพี่นะ เป็นลักษณะเหรียญมหามงกุฎหลังช้างนะพี่จ๋า นี่นะพี่นะชัดมากเลยนะพี่จ๋าคมชัดมากเหรียญยังดูคมชัดอยู่นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขาเป็นเหรียญมหามงกุฎหลังช้างนะพี่จ๋า สวยๆเลยนะพี่นะอ่าติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่พี่อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเอ่อ หนังเสือนะคะพี่พี่เป็นแผ่นหนังเสือนะจ๊ะพี่จ๋า เงาเงาเรียบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา นี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะเอ่อแผ่นหนังเสือนะพี่นะนี่นะคะ อ่านี่นะจ๊ะพี่พี่รายการนี้เป็นแผ่นหนังเสือนะคะพี่ขา อ่าหลังมีเป็นจานแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นยันเป็นจานนะคะพี่พี่ อ่านี่นะจ๊ะพี่พี่ เป็นลักษณะหนังเสือหลังจานนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นแผ่นหนังเสือหลังจานนะพี่นะ นี่นะคะอ้าวรายการนี้ เป็นแผ่นหนังเสือหลังจานนะพี่จ๋า เป็นหลังจานเก่าๆนะพี่นะเดี๋ยวไปบ้านให้ชม <laughs> พี่จ๋าแผ่นใหญ่ไปนิดนึงเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะ เป็นหนังเสือนะคะพี่ขาหนังเสือหลังจานมียันเป็นจานแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะคะ เป็นลักษณะหนังเสือหลังจานเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ เก่านะคะพี่ขาอันนี้เป็นสีออกนมข้นเหลืองเข้มๆนะพี่นะนี่เป็นหนังเสือหลังจานนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆเลยเนาะ รายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อพระพุทธเนื้อทองผสมนะพี่นะ อ่าชมเนื้อกันเนาะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆเลยนะคะอ้าววันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านนะคะพี่ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่พี่กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ขาทุกๆกำลังใจนะพี่นะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่ขาวันนี้เช่นเคยนะคะพี่ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่พี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา แล้วก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ขาอ่าเดี๋ยวบ้านขึ้นช่องทางการติดต่อให้อีกทีนะพี่นะเผื่อพี่ๆที่เป็นลูกค้าใหม่ติดต่อกันเข้ามาได้นะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามานะพี่จ๋าอ่าไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยจ้ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทาง พี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะคะพี่คะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ๆรบกวนเอ่อยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแม่บ้านขอจบคลิป อี พี ที่หนึ่งหกสี่ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีจ้า